สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รถไฟฟ้ามาหาไรกิน รายการที่จะพาทุกท่านไปกินของอร่อยในเมืองเชียงใหม่ ไปกับรถไฟฟ้า ทั้งเงียบ ประหยัด และก็เป็นมิตรต่อโลกครับ อี พี ที่สองของเราวันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเราจะพาทุกท่านไปชิมร้านระดับมิชลินไกด์ว่าแล้วก็มาถึงพอดีครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับร้านเนื้อวัวรสเยี่ยมครับ ร้านนี้อยู่คู่ชาวเชียงใหม่มาราวๆเจ็ดสิบปีแล้วครับ จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ตอนนี้ก็สองชั่วอายุคนแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของจริงเลยครับ ก่อนจะเข้าไปทานอาหารนะครับ ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งสนใจรถไฟฟ้า เราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ มาถึงทั้งทีก็ต้องลองเมนูเด็ดครับ เมนูแนะนำก็จะเป็นแกงกะหรี่เอ็น แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ดูจากเครื่องครัวของทางร้านเขาก็ใส่ใจความสะอาดมากเลยนะครับ เพื่ออรรถรสอาหารที่มากขึ้นนะครับ เราเลยขออนุญาตถ่ายทำตอนเฮียทำอาหารด้วยนะครับ สังเกตความลื่นไหลนะครับ ร้านนี้ไม่ธรรมดาครับ เสียดายนะครับที่กล้องมันส่งกลิ่นไปไม่ได้ ไม่งั้นกลิ่นเนื้อตุ๋นของร้านนี้คงฟุ้งกระจายทั่วหน้าจอแน่ๆเลยครับ
มันจังหอมฉุย
สิ้นสุดการรอคอยครับ มาแล้วอาหารจานเด็ดของเรา ประเดิมกันด้วยแกงกะหรี่เอ็นครับ มาดู reaction ของแอดมินปาล์มกันหน่อยครับ มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันบ้างครับ แอดมินก๊อฟบอกว่าไม่ต้องปรุงเลยครับ น้ำซุปหอมๆกับเส้นที่เหนียวนุ่มได้ใจ มาพร้อมกับเครื่องในหนุบๆหนับๆ โอ้โห ฟินสุดๆเลยครับ อย่าลืม react นะครับพี่ก๊อฟ เอ็นตุ๋นหอมๆนุ่มๆนะครับ เข้าไปในปากแล้วละลายคลุกเคล้ากับน้ำแกงกะหรี่ที่แสนจะเผ็ดร้อน โอ้โห อธิบายไม่ถูกเลยครับ ไม่แปลกใจเลยครับ เพราะว่าเวลามองไปรอบๆร้านเนี่ย มีแต่รางวัลการันตีดังๆทั้งนั้นเลย จบมื้อเที่ยงมื้อนี้ไปอย่างสวยงามครับ หากท่านผู้ชมอยากจะให้ทีมงานรถไฟฟ้าของเราไปตะลอนกินที่ไหนแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้รถไฟฟ้ามาหาอะไรกินหมดเวลาแล้วครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ดูให้อร่อยนะครับ